กูเคยตีเมืองกันทั้งูสองครั้งแต่กำแพงเมืองสูงใหญ่เสยษฟ,ฟ้าอูกลับต้องพ่ายกลับมาแต่วันพุ่งอูจะเข้าต,ตีอีกครั้งแมนตีไม่ได้อูจจะยอมตายมิขอกลับมาที่นี่อีกพวกมึงกินข้าวเสร็จให้ทุกบ่กข้าวทิ้งเสียห,หมดคนตายหาต้องกินไหมมื้อต่อไป อยากไปกินที่เมืองจันทบุร์วันนี้วันดีวันที่27ขอให้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตให้ธุรกิจหน้าที่การงานจเจริญรุ่งเรืองซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนา ให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกประการเทินสิทธิกิจจังสิทธิกรรม,มังขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยตะตถาคโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชยโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรัง ขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิภพระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเทิน